สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องโคมพันตุลากัน คลิปนี้ก็มาดูการทำแคบหมูโคมพันตุลากันค่ะ อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดค่ะ อ่า หนังหมูและมันหมูหนึ่งกิโลนะคะ โคมพันใส่น้ำดื่มสะอาด เจ็ดร้อยมิลลิลิตรนะคะ น้ำส้มสายชูหนึ่งร้อยมิลลิลิตร แล้วก็เกลือหนึ่งช้อนชาค่ะ ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการต้มค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องโคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะพี่น้อง กำลังต้มอยู่ค่ะ ใช้ไฟแรงได้เลยค่ะ ต้มนะคะ ต้มหมูก่อนค่ะ ต้มหนังหมูค่ะ หนังหมูตรงนี้คือคือแร่มาจาก หมูสามชั้นค่ะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องโคมพันตุลากันค่ะ ขอบคุณหลายๆเลยค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะ คุณพันก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ให้ประสบความสำเร็จในการทำงานค่ะ คิดสิ่งใดก็ ขอให้สมปรารถนานะคะ ใช้ไฟแรงได้เลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจช่องคมพันตุลากันค่ะ ขอบคุณหลายๆเลยค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ เริ่มแห้งแล้วค่ะ น้ำเริ่มแห้งแล้วค่ะ สำหรับสูตรการทำแคบหมูนะคะ หนังหมูและมันหมูหนึ่งกิโลคุมพันใส่น้ำดื่มสะอาดเจ็ดร้อยมิลลิลิตร ใส่น้ำส้มสายชูหนึ่งร้อยมิลลิลิตร ใส่เกลือหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ต้มไปเรื่อยๆนะคะ ต้มจนน้ำแห้งเลยค่ะ พอน้ำแห้งปั๊บน้ำมันหมูก็จะออกมาค่ะ นี่ค่ะ ทำไม่ยากนะคะ
คนสวย
นี่ค่ะ
สวย
สุดยอดเลยค่ะ
มามามาไปตามเลย
แล้วก็เบาลงนิดนึงค่ะเบาไฟลงนิดนึง ช่วงนี้ค่ะ
อะไร มามา อืม
ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องคมพันตุลากันค่ะ สำหรับช่องคมพันตุลากันก็จะนำเสนอหลายประเด็นด้วยกันนะคะ ก็จะมีในเรื่องของ เทคนิคการสอนภาษาไทย เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ค่ะ สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นการจักสานตะกร้าของคุณพ่อง่ามชมชื่นค่ะ แล้วก็ในเรื่องของ วิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงพอมีพออยู่พอกินค่ะ
เออนั่นล่ะ เอาไม่ใช่ไปว่าอยู่ที่ตรงกลาง ติดต่อไปหาตัว
นี่ค่ะน้ำมันเริ่มออกแล้วค่ะนี่ค่ะ น้ำมันก็เริ่มออกมาแล้ว ทำไม่นานนะคะ ทำไม่นาน ประมาณ สามสิบเก้านาทีค่ะ รวมเวลาที่แช่น้ำแล้วนะคะ เป็นเวลาที่กุมพันแช่น้ำแล้ว อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดค่ะ ทำให้กับ เอฟ ซี เราได้ดูค่ะ สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นการจักสานตะกร้าของคุณพ่องามชมชื่น ตอนนี้ก็ทำกำลังทำตีนตะกร้าแล้วค่ะพี่น้อง เฮ็ดตีนตะกร้า วันนี้คุณพันก็ไปส่งคุณพ่อ ไปส่งคุณพ่อที่โรงพยาบาลแล้วก็ไปรับคุณพ่อ กลับมาถึงบ้านประมาณบ่ายสองโมงค่ะ เบาไฟนิดนึงนะคะนี่ค่ะ ช่วงนี้น้ำมันก็จะออกมา แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ ถ้าเราไม่คนนะแคบหมูก็จะระเบิดนะคะ ต้องต้องเปิดช่องว่างให้อากาศเข้า นี่ค่ะ สำหรับคนที่จะทำขาย ก็เพิ่มปริมาณตามอัตราส่วนนะคะ เพิ่มปริมาณตามอัตราส่วน ถ้าหมูหนึ่งถ้าหนังหมูมันหมูหนึ่งกิโลเนี่ยครูพันธ์ก็ใส่น้ำดื่มสะอาด เจ็ดร้อยมิลลิลิตรนะคะ ใส่น้ำส้มสายชูหนึ่งร้อยมิลลิลิตร แล้วก็ใส่ เกลือหนึ่งช้อนชาค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ถ้าทำปริมาณเยอะก็เพิ่มตามอัตราส่วนค่ะ ตอนนี้ก็ น้ำมันหมูเริ่มออกมาแล้วค่ะ เราก็เบาไฟลงนิดนึงนะคะ เบาไฟลงนิดนึง ก็คนไปเรื่อยๆกลับจากข้างล่างขึ้นมาข้างบน นี่ค่ะ ให้ หมูเขาสุกสม่ำเสมอกันค่ะ ตอนนี้เป็นการทอด ครั้งที่หนึ่งอยู่นะคะทอดครั้งที่หนึ่งอยู่ คนไปเรื่อยๆค่ะนี่ค่ะ วันนี้เมนูนะคะก็จะเป็น ทอดกระดูกซี่โครงหมูให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ แจ่วดักแด้ด้วยค่ะพี่น้องมื้อนี้พี่สาวได้ดักแด้มา แจ่วดักแด้ กับข้าวแบบบ้านๆค่ะ ทอดกระดูกซี่โครงก็จะให้คุณพ่อคุณแม่ทาน ส่วนแจ่วดักแด้ก็ให้ผู้ใหญ่ทานค่ะพี่น้องแล้วก็เก็บผักเก็บมี ตามท้องไร่ท้องนานี่ค่ะมากิน
ในบ้านมันมีหรือเปล่าวะ
เริ่มเหลืองแล้วค่ะ
ดูหรือเปล่า
เริ่มเหลืองแล้ว เริ่มเหลืองนิดนึงแล้วค่ะ ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะพี่น้อง คุณพันธ์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ให้ประสบความสำเร็จในการทำงาน คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ จะเดินทางไปแห่งหนตำบลใดก็ขอให้ท่านตลอดปลอดภัยทุกเส้นทางเลยค่ะ ทุกเส้นทางเลย แล้วก็ให้ พบแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ปราศจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงค่ะ ให้มีความสุขกายสุขใจ สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ไหนเลย
สำหรับคลิปนี้นะคะครูพันธ์ก็จะร้องเพลงให้ฟังนะคะเป็นเพลงที่ครูพันธ์ประพันธ์ขึ้นมาด้วยตนเองนะคะ เป็นเพลง เพลงคำควบกล้ำค่ะคำควบกล้ำเชิญรับฟังได้เลยค่ะ เด็กไทยจงสนใจควบกล้ำควบรอรอวอจดจำขึ้นใจ คว้าขวานรีบเร่งเร็วไว สุขสดใสชื่นในชีวันสุขสดใสชื่นในชีวัน กลิ่นหอมกล้วยไม้พฤกษา กลีบผักกาชูช่อชัยไล เรียนรู้ควบกล้ำเร็วไว สุขหรือไทยชื่นในชีวีสุขหรือไทยชื่นในชีวี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดีคิดคิดดูให้ดีจำจำไว้ให้ดี เด็กไทยจงสนใจควบกล้ำควบรอรอวอจดจำขึ้นใจ คว้าขวานรีบเร่งเร็วไว สุขสดใสชื่นในชีวันสุขสดใสชื่นในชีวัน กลิ่นหอมกล้วยไม้พฤกษา กลีบผักกาชูช่อชัยไล เรียนรู้ควบกล้ำเร็วไว สุขหรือไทยชื่นในชีวี สุขหรือไทยชื่นในชีวี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดีจบลงไปแล้วค่ะเพลงควบกล้ำปรับ คุมพันตุลากันเป็นผู้ประพันธ์นะคะ คำควบกล้ำนะคะอักษรควบจะมีสามตัวคือรอเรือลอลิงและวอแหวนคำใดที่อ่านออกเสียงอักษรควบก็เป็นคำควบกล้ำแท้อย่างคำว่ากล้วย คำว่าครู คำว่าขวานอย่างเงี้ยค่ะขอวอขวาขวานอขวาน ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยค่ะพอแล้วค่ะ มาเรามาเทกันดีกว่าค่ะ เทเลยค่ะเทเลยค่ะ จะแช่ น้ำมันทิ้งไว้นะคะประมาณสิบนาทีค่ะนี่ค่ะ แช่น้ำมันประมาณสิบนาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แช่ไว้สิบนาทีก่อนค่ะ นี่ค่ะแช่น้ำมันไว้สิบนาทีเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะกุมพันให้ดูใกล้ๆเลยนี่ค่ะ กุมพันจะแช่น้ำมันไว้ประมาณสิบ สิบนาทีค่ะเดี๋ยวเรามาดูการทอดรอบที่สองกันนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวค่อยมาดูติดตามดูการทอดแคบหมูรอบที่สองนะคะ อ่ามาดูการทอด แคบหมูรอบสองค่ะ ปั๊บ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่แคบหมูลงไปทอดเลยค่ะ ช่วงนี้คือไฟแรงได้เลยนะคะประมาณหนึ่งนาที หนึ่งนาทีแล้วเราค่อยเบาไฟลงนะคะช่วงนี้ให้ไฟแรงได้เลยค่ะ นี่ค่ะ อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะคะการทำแคบหมูสูตรเด็ดเคล็ดลับ ช่องคมพันตุลากันค่ะ กำลังทอดรอบที่สองนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะเขากำลังพองนี่ค่ะ เขากำลังพองตัวเลยค่ะ เท่าไหร่แล้วคะคุณเล็กค่ะ นี่ค่ะให้เขาฟูให้เขาพองตัวก่อน แล้วก็คนด้วยนะคะกลับ กลับไปกลับมา แคบหมูเราจะได้สุกสม่ำเสมอกันค่ะนี่ค่ะ อ่าตอนนี้ผ่านไปสองนาทีแล้วค่ะ ทอดประมาณสาม สามนาที ถึงสี่นาทีประมาณนี้ค่ะ แต่ส่วนใหญ่ก็สามนาทีครึ่งก็พอแล้วค่ะเดี๋ยวเขาจะไหม้ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็คือเขายังเป็นฟองอยู่ แสดงว่าเขาเดือดอยู่แสดงว่าเขายัง ยังไม่สุกค่ะนี่ค่ะ เราก็จะต้องทอดต่อไปอีก ทอดต่อไปเรื่อยๆค่ะ สามนาทีถึงสามนาทีครึ่งอะค่ะพอจะพอดีเลยค่ะ
สามนาที
สามนาทีแล้วใช่ไหมคะ อีกประมาณครึ่งนาทีค่ะ สามนาทีถึงสามนาทีครึ่งอะค่ะพี่น้อง เบาไฟได้เลยค่ะ สามนาทีครึ่งก็พอนะคะ พอแล้วค่ะ ปิดไฟค่ะ ปิดไฟเลยค่ะ ตักขึ้นเลยค่ะ ปึ๊บ อย่างว่องไวเลยนะคะ นี่ค่ะ ปั๊บปั๊บปั๊บ เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ เอา สลัดน้ำมันก่อนค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ แคบหมูคูมพันสูตรเด็ดเคล็ดลับ อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดค่ะ นี่ค่ะ สวยงามเลยค่ะ เดี๋ยวสลัดก่อนค่ะคุณฤทธิ์ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง ปึ๊บนี่ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องคูมพันตุลากัน ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ เดี๋ยวคมพันจะจัดระเบียบให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ดูในนี้เลยก็ได้นี่ค่ะ สวยงามเลย สวยไหมคะคุณฤทธิ์ค่ะ
สวยครับ
เออนี่ค่ะ เดี๋ยวคมพันทำให้ดูนะคะปึ๊บปึ๊บนี่ค่ะ เขี่ยมาให้เต็ม ตรงนี้ค่ะ สุดยอดเลยค่ะนี่ค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะ สวยๆเลยค่ะนี่ค่ะ แคบหมูสวยๆเลยค่ะ ช่องคมพันตุลากันค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคมพันตุลากันค่ะ ขอบคุณหลายๆเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ สวยเลิศเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แคบหมูคมพัน อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดค่ะ สวยสวยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ สวยสุดยอดเลยค่ะ นี่ค่ะ เลิศเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคมพันตุลากันค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องเบิ้งค่ะ สวยเลิศเลยค่ะ รีวิวในตะแกรงเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยสวยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะคะ สูตรนะคะ ก็คือหนังหมูและมันหมู หนึ่งกิโลคุมพันจะใส่น้ำดื่มสะอาด เจ็ดร้อยมิลลิลิตรนะคะ ใส่น้ำส้มสายชู หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ใส่เกลือ หนึ่งช้อนชาค่ะ แซ่บแซ่บกรอบกรอบค่ะคุณฤทธิ์ค่ะ เคี้ยวได้ยังคะ ฟังคุณฤทธิ์นะคะ หน่อยเสียงกรอบ กรอบไหมคะคุณฤทธิ์คะ
กรอบครับ
กรอบมากๆเลยค่ะ กรอบมากๆเลยค่ะ พี่น้องมันก็จีฮ้อนจากน้อยเด้อค่ะ พี่น้องเด้อนี่ค่ะ ฮ้อนจากน้อยนี่ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ